ในหมู่บ้านชายป่าแห่งหนึ่งที่มีชาวบ้านมากหน้าหลายตาอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็น แม่ม่ายนางหนึ่งที่ชื่อว่าสุคนธรสเธออาศัยอยู่กับบุตรชายวัยหกขวบเพียงสองคนที่บ้านไม้หลังเก่าในหมู่บ้าน นางสุคนธรสมักจะชอบพาลูกชายของตนไปเข้าวัดทำบุญฟังธรรมเทศนาอยู่เป็นประจำ ทำให้สานุลูกชายของเธอชอบและคุ้นเคยกับวัดเป็นอย่างดี จนกระทั่งเวลาได้ล่วงผ่านไปหลายปีสานุเริ่มโตขึ้นสู่ช่วงวัยรุ่นและโตพอที่จะสามารถบวชเป็นเณรได้แล้วนางสุคนธรสจึงได้เอ่ยปากกับลูกชายของตนถึงเรื่องการบวชเป็นสามเณรที่วัดนาแดงวัดที่อยู่ในหมู่บ้าน
สานุลูก แม่อยากให้เจ้าออกบวชเป็นสามเณร เจ้าจะว่าอย่างไร
สามเณรงั้นเหรอ แม่อยากจะให้ข้าบวชเหรอครับ
อยากสิ แม่เองก็แก่ขึ้นทุกวัน จะจากไปวันไหนก็ไม่รู้ได้ หากว่าแม่ตายไป แม่ก็อยากจะอาศัยเกาะชายผ้าเหลืองลูกขึ้นสวรรค์
สานุได้ยินดังนั้นจึงตอบตกลงที่จะออกบวชเป็นสามเณรตามที่มารดาปรารถนาอย่างไม่ลังเลเพราะตัวของสานุเองก็ชอบและคุ้นเคยกับวัดอยู่แล้ว สานุได้เข้าสู่พิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นสามเณรรูปแรกหลังจากที่วัดนาแดงแห่งนี้ไม่ได้มีสามเณรมานานหลายปีแล้วทำให้ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างพากันมาอนุโมทนากันอยู่หลายคนถึงแม้ว่าการออกบวชของสานุครั้งนี้จะไม่ได้จัดอะไรยิ่งใหญ่นัก
นี่แม่สุคนฉันดีใจด้วยนะ ที่ลูกชายบวชให้น่ะ น่าอิจฉาจริง ฉันก็อยากให้ลูกฉันบวชให้เหมือนกัน แต่มันไม่ยอมเนี่ยสิ เอาแต่เที่ยวเตร่เฮ้ย ใช่ใช่อนุโมทนาบุญนะจ๊ะ และดูอ่ะ เณรสานุเนี่ย ถึงแม้จะอายุน้อย แต่กลับมีท่าทีนิ่งสงบ น่าเลื่อมใสจริงๆ ขอบใจทั้งสองมากนะจ๊ะ แต่เรื่องบวชน่ะ ให้มันเกิดขึ้นด้วยความเต็มใจเถอะนะ อย่าไปบังคับมันเลย ไม่อย่างนั้นจิตใจไม่สงบ บวชไปมันก็เท่านั้น ฉันไม่อยากจะบังคับมันดอก แต่ตัวฉันมันก็แก่แล้ว ไม่รู้จะอยู่ได้ถึงอีกเมื่อไร กลัวจะไม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองมันขึ้นสวรรค์
หลังจากที่เณรสานุออกบวชได้ระยะหนึ่งเขาก็สามารถท่องบทสวดง่ายๆไปจนถึงบทสวดยากๆได้จนขึ้นใจรวมถึงเณรสานุยังใช้เวลาว่างไปกับการศึกษาธรรมะจนเริ่มเข้าใจอย่างถ่องแท้จนมีความรู้แตกฉาน เณรสานุชอบที่ได้ฟังหลวงพ่อเทศนาธรรมแก่ชาวบ้านจนเณรเริ่มที่จะหัดพูดหัดเทศนาเพราะความชอบในธรรมะอยู่นาน จนเริ่มคล่องโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าหลวงพ่อนั้นกำลังแอบดูอยู่ด้วยความรู้สึกชื่นชม เช้าวันต่อมาหลังจากที่ได้ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อที่นั่งอยู่บนธรรมาสน์เพื่อที่จะเทศนาธรรมให้แก่ชาวบ้าน แต่ทว่าจู่ๆหลวงพ่อก็ได้เอ่ยเชิญสามเณรสานุให้ขึ้นไปแสดงธรรมเทศนาแทนตนเองในวันนี้สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากรวมถึงตัวของสามเณรเองด้วย ชาวบ้านที่นั่งรอฟังธรรมเทศนาอยู่นั้นเริ่มที่จะหันไปซุบซิบกันต่างๆนานาจนเกิดเสียงดังขึ้นทำให้เณรสานุเองก็ได้ยินสิ่งที่ชาวบ้านพูดเช่นกัน
เป็นแค่สามเณรแถมเพิ่งจะบวชได้แค่สองเดือนให้มาเทศนาให้ชาวบ้านฟังจะได้เรื่องเหรอ
นั่นสิ ดูท่าแล้วยังเด็กอยู่เลยด้วย จะเข้าใจธรรมะกันแค่ไหนเชียว แต่ก็ไม่แน่นะโว้ย หลวงพ่อน่ะถึงกับเอ่ยปากเอง แสดงว่าเณรรูปเนี้ยคงจะต้องมีอะไรดีอยู่บ้างนั่นแหละ
นั่นนะสิหลวงพ่อท่านเองก็ไม่น่าจะทำอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรอก ยังไงก็ลองฟังดูก่อนเถอะ
สามเณรสานุขึ้นไปกล่าวธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกในชีวิตเขาพยายามเก็บความตื่นเต้นไว้ในใจและเริ่มกล่าวธรรมเทศนาด้วยท่าทีที่สงบผิดกับเด็กๆวัยรุ่นเดียวกัน ชาวบ้านเมื่อได้ฟังธรรมเทศนาของเณรสานุก็เริ่มเกิดความเลื่อมใสศรัทธารวมถึงเหล่าบรรดาวิญญาณเล่ร่อนรวมถึงวิญญาณของเหล่านางไม้และลูกขัดเทวดาที่อาศัยอยู่ในวัด ต่างก็มานั่งฟังธรรมเทศนาครั้งนี้ร่วมกับชาวบ้านด้วยความรู้สึกเลื่อมใสเช่นกัน รวมถึงวิญญาณของนางยักษ์สาวิตรีที่ในอดีตชาตินั้นเคยเป็นมารดาของเณรสานุก็ได้มาฟังธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
แม่ขออนุโมทนาด้วยนะลูกรัก
เสียงเทศนาธรรมของเณรสานุไม่เพียงได้ยินแค่ชาวบ้านและเหล่าวิญญาณเท่านั้นเสียงของเณรยังดังไปจนถึงสวรรค์ที่ที่เหล่านางฟ้าเทวดาอาศัยอยู่อีกด้วย
เณรรูปนี้กล่าวธรรมเทศนาได้น่าเลื่อมใสยิ่งนักนานมากแล้วที่ตัวข้าไม่ได้ยินธรรมเทศนาที่ฟังแล้วรู้สึกศรัทธามากขนาดนี้
ข้าเองก็เช่นกัน เราลงไปฟังกันดีหรือไม่เจ้าคะ เห็นว่ารุกขเทวดาบางท่านก็กำลังฟังอยู่
ว่าจบทั้งสองก็ลงมายังโลกมนุษย์เพื่อมาฟังเทศนาธรรมในครั้งนี้ด้วยทำให้เทวดาและนางฟ้าหลายตนรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาต่อสามเณรสานุกันทั้งสิ้น สามเณรสานุได้อธิษฐานจิตถึงเหล่าวิญญาณเล่ร่อนเหล่าลุกขเทวดา นางฟ้ารวมถึงผู้มีพระคุณทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเสียไปแล้วทั้งในชาตินี้และชาติปางก่อนรวมถึงวิญญาณของเหล่านางไม้นางยักษ์ที่อาศัยอยู่ในวัดให้มารับผลบุญจากการแสดงธรรมเทศนาในครั้งนี้ทำให้เหล่าวิญญาณต่างเคารพและศรัทธาในตัวสามเณรมากขึ้นไปอีก หลังจากนั้นสามเณรสานุก็ได้ขึ้นกล่าวธรรมเทศนาอยู่บ่อยครั้งจนเริ่มมีชื่อเสียงไปทั่วหมู่บ้านว่าสามเณรนั้นสามารถเทศนาธรรมได้เป็นอย่างดีและเข้าใจธรรมะอย่างท่องแท้ ญาติโยมเริ่มมาที่วัดกันมากขึ้นเพื่อมาฟังธรรมเทศนาจากสามเณรสานุรวมถึงเหล่าวิญญาณต่างๆเองก็เช่นกัน เหล่าเทวดาต่างพากันลงไปเพื่อฟังธรรมจากเณรสานุกันมากขึ้นจนเรื่องไปถึงหูพระอินทร์ท่านจึงได้เปิดม่านฟ้าดู ก็เห็นว่าเณรสานุนั้นเปี่ยมไปด้วยบุญบารมีที่มากล้นคล้ายกับเกิดมาเพื่ออุปสมบทเป็นผู้เผยแพร่ศาสนา พระอินทร์เองก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาแต่ทว่าท่านก็ไม่ได้ลงไปนั่งฟังด้วยตนเองเพียงแค่ตั้งจิตฟังอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น
พระอินทร์ขอรับเหตุใดสามเณรรูปนี้ถึงได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากเหล่าภูตผีปีศาจมากมายขนาดนี้ล่ะขอรับ นั่นเป็นเพราะว่าสามเณรรูปนี้เปี่ยมไปด้วยบุญญาธิการแล้วก็มีคุณธรรม ชะตาของเขานั้นเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาโดยแท้ถึงแม้ในกาลข้างหน้าอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นที่ทำให้ไขว้เขวไปบ้างแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะกลายเป็นพระภิกษุที่น่าเลื่อมใสศรัทธาของเหล่าผู้คนและภูตผีแน่นอน
เหล่าภูตผีไม่เพียงแต่เคารพศรัทธาในตัวสามเณรสานุเท่านั้นแต่เมื่อได้ทราบว่านางยักษ์สาวิตรีเคยเป็นมารดาของเณรสานุในชาติปางก่อนนางก็พลอยได้รับความเคารพไปด้วย ผ่านไปหลายปีสามเณรสานุโตเป็นผู้ใหญ่เขายังคงทำกิจวัตรทุกอย่างไปตามเดิมชาวบ้านและภูตผียังคงเลื่อมใสศรัทธา แต่ทว่าด้วยตัวของสามเณรสานุนั้นออกบวชเป็นเณรตั้งแต่อายุยังน้อยทำให้เขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตอย่างวัยรุ่นปกติ และอีกไม่นานสามเณรสานุก็จะอายุครบยี่สิบปีและจะได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุอย่างเต็มตัว ทำให้จิตใจของเขาเริ่มที่จะไขว้เขวเพราะสามเณรสานุเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับธรรมะและอยากไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติเสียที สามเณรสานุตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านของนางสุคนธรสเพียงลำพังเพื่อแจ้งเรื่องที่ตัวเขาอยากจะสึกออกมาทำมาหากินช่วยมารดาที่แก่เฒ่า
อ้าว นิมนต์เจ้าค่ะสามเณรสานุ มาหาแม่ถึงบ้านเพียงลำพัง มีเรื่องด่วนอะไรงั้นเหรอ
โยมแม่อาตมามาที่นี่วันนี้เพราะอาตมาอยากจะปรึกษาโยมแม่เกี่ยวกับเรื่องการที่อาตมาจะสึก
ฮะ สามเณรสานุจากศึกหรือเจ้าคะ ด้วยเหตุอันใด
นางสุคนธารสถึงกับเอามือทาบอกเมื่อได้ยินว่าสามเณรที่เป็นลูกชายนั้นอยากจะสึกทั้งๆที่บวชมาหลายปีทำให้นางอดที่จะเอ่ยถามถึงสาเหตุไม่ได้
อาตมาอยากสึกออกมาเพื่อใช้ชีวิตเหมือนคนปกติคนอื่นบ้าง และอาตมาก็อยากจะมาดูแลโยมแม่เช่นกัน โยมแม่เองก็อายุมากขึ้นทุกๆวัน อาตมายังไม่มีโอกาสดูแลโยมแม่เลย
นางสุคนธารสเมื่อได้ยินอย่างนั้นจึงได้เอ่ยเตือนสามเณรไปด้วยความเป็นห่วงว่า
โถเณร แม่น่ะไม่เป็นอะไรหรอกลูก ยังไงคนเราเกิดมาก็ต้องมีเกิดแก่เจ็บตาย เณรเองก็รู้อยู่แก่ใจ การที่เณรบวชให้แม่เนี่ย เท่านี้ก็พอใจแล้ว อีกอย่างนะ ออกมาเป็นชาวบ้านธรรมดา มันไม่ได้สบายดังเช่นอยู่ในวัดหรอกนะ ชายหนุ่มอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเณร ต่างต้องทำงานหนักทั้งสิ้น ใจแม่อยากให้เณรบวชต่อเป็นภิกษุ แต่ทว่าสุดท้ายก็คงจะสุดแท้แต่เณรตัดสินใจ
สามเณรสานุเมื่อได้ยินดังนั้นจึงบอกกับนางสุคนธารสผู้เป็นมารดาไปว่าตนเองจะขอสึกออกมาเพื่อใช้ชีวิตดังคนทั่วไป โดยที่ไม่ได้รู้เลยว่านางยักษ์สาวิตรีที่ได้ออกมาตามหาสามเณรสานุด้วยความเป็นห่วงตามภาษาคนเป็นแม่ เพราะเห็นว่าออกจากวัดไปเพียงลำพังนั้นกำลังแอบฟังอยู่ด้วยความไม่สบายใจ
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีแน่ จักต้องกระทำการขัดขวางการสึกของสามเณรสานุ ไม่เช่นนั้นภูตผีปีศาจที่เคยได้รับบุญจากสามเณรจะต้องกลับมาทำร้ายเณรแน่ๆเพราะความไม่พอใจที่ไม่ได้บุญ
นางสุคนธารสนิมนต์ให้สามเณรสานุอยู่ฉันภัตตาหารฝีมือนางเสียก่อนก่อนที่จะเดินทางกลับวัดจึงได้จัดอาสนะให้แก่สามเณรสานุก่อนที่ตนจะเดินออกไปเพื่อทำอาหารมาถวายแต่ยังไม่ทันที่นางสุคนธารสหันหลังจะเดินขึ้นบ้านวิญญาณของนางยักษ์สาวิตรีก็ได้พุ่งเข้าสิงร่างของสามเณรสานุพอดี สามเณรสานุล้มลงนอนชักดิ้นอยู่บนแคร่ดวงตาเหลือกลานดูน่ากลัวนางสุคนธรสที่เห็นดังนั้นจึงได้วิ่งไปดูอาการของคนเป็นลูกแต่ทว่านางก็ไม่กล้าจับต้องตัวได้แต่ร้องห่มร้องไห้เรียกชาวบ้านมาช่วย ชาวบ้านหลายคนก็วิ่งกรูเข้ามาด้วยความตกใจชาวบ้านชายคนหนึ่งรีบวิ่งไปเขย่าตัวของสามเณรสานุพร้อมทั้งเรียกชื่อเสียงดังเหล่าชาวบ้านต่างพากันซักถามนางสุคนธรสว่าเกิดอะไรขึ้น
ข้าเองก็ไม่รู้จ้ะ สามเณรสานุมาหาเรื่องขอสึก แต่จู่ๆก็ล้มชักไปเลย <laughs> หรือว่าพวกภูตผีจะไม่อยากให้เณรสึกกันนะก็เลยเข้ามาขัดขวางมาทำร้ายอย่างนี้ เรารีบพาเณรไปทำพิธีขอขมากันดีกว่านะ
จบคำชาวบ้านชายคนนั้นก็กำลังจะอุ้มร่างของสามเณรขึ้นมาแต่ทว่านางยักษ์สาวิตรีที่เพิ่งจะสิงร่างของสามเณรสานุได้สำเร็จจึงลุกขึ้นสร้างความตกใจให้แก่ชาวบ้านเป็นอย่างมาก ก่อนที่เณรสานุจะพูดออกมาด้วยเสียงของผู้หญิงนั่นยิ่งทำให้ชาวบ้านคนอื่นรวมถึงนางสุคนธรสและชาวบ้านชายที่เข้าไปจับตัวนั้นตกใจจนผงะถอยหลัง
สามเณรสานุจะสึกไม่ได้เด็ดขาดต้องห้ามเขาโดยเฉพาะเจ้านางสุคนธรส จะต้องห้ามไม่ให้ลูกของเจ้าสึก แล้วเจ้าเป็นใครกันทำไมมาสิงลูกข้าเช่นนี้แล้วข้าก็เห็นว่าสามเณรสานุบวชมานานแล้วด้วยเขาอยากจะออกมาใช้ชีวิตปกติเหตุใดต้องห้าม นั่นก็เพราะชะตาของเขาถูกลิขิตมาให้เป็นภิกษุผู้เผยแพร่ศาสนาเขาคือผู้มีบุญญาธิการสูงส่งและถ้าหากเขาสึกออกมาชะตาเขาอาจถึงฆาตเพราะเหล่าภูตผีปีศาจและเหล่ายักษ์สาตนอื่นจะไม่พอใจตัวข้ามาเตือนเพราะหวังดีข้าเองก็เป็นแม่ของสามเณรสานุเมื่อชาติปางก่อน ข้าคือนางยักษ์สาวิตรีเป็นยักษ์ที่สถิตอยู่ในรูปปั้นยักษ์ของวัดนี้
เมื่อนางสุคนธรสและเหล่าชาวบ้านได้ยินดังนั้นต่างก็ยอมเชื่อและรับปากว่าจะโน้มน้าวให้สามเณรสานุนั้นบวชอยู่ในร่มกาสาวพักเพื่อเผยแพร่ศาสนาต่อไป นางยักษ์สาวิตรีจึงยอมออกจากร่างแต่โดยดี สามเณรสานุฟื้นขึ้นมาท่ามกลางชาวบ้านที่ต่างมายืนล้อมตนอยู่เมื่อเห็นดังนั้นเขาก็ถึงขมวดคิ้วด้วยความสงสัยสามเณรสานุลุกขึ้นนั่งก่อนจะเอ่ยถามกับทุกคนว่า
เหตุใดพวกโยมถึงมายืนมุงอาตมาเช่นนี้เล่าอาตมาเพียงแค่เป็นลมไปเท่านั้นหรือว่าพวกโยมรู้กันแล้วว่าอาตมาจะขอลาสิกขาออกมาเป็นชาวบ้านธรรมดา
เณรสานุแม่อยากขอให้เณรบวชต่อได้หรือไม่แม่อยากให้เณรอยู่กับแม่เป็นนานๆ
โยมแม่พูดเรื่องอะไรกันถึงอาตมาจะสึกออกมาอาตมาก็ไม่ไปไหนหรอกอาตมาจะอยู่ดูแลโยมแม่
เมื่อครู่น่ะเณรไม่ได้เป็นลมดอกแต่ว่านางยักษ์สาวิตรีแม่ของเณรในชาติก่อนออกมาเตือนพวกเราว่าหากเณรสึก เณรอาจถึงฆาตเพราะเหล่าภูตผีบางตนไม่พอใจที่เคยได้รับผลบุญบวชต่อเถอะนะลูก ใช่ใช่เณรสานุน่ะเป็นที่น่าเลื่อมใสของชาวบ้านทุกคนลูกข้าไม่ค่อยเอาอาวพอได้ไปฟังธรรมเทศนาของเณรก็เริ่มทำตัวดีขึ้นอยู่ในศีลในธรรมและกำลังจะขอบวชเร็วๆนี้อย่าสึกเลยนะ
ใช่ใครก็หันเข้าวัดมากขึ้นเพราะเณรเหมือนกันน่ะ
ข้าด้วย
เมื่อเณรสานุได้ยินดังนั้นจึงยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกตื้นตันใจก่อนจะเอ่ยตอบแก่นางสุคนธรสผู้เป็นมารดาและชาวบ้านทุกคนว่า
หากการบวชของอาตมามันเป็นประโยชน์ของโยมแม่อาตมาและโยมทุกๆคนรวมถึงเหล่ายักษาและภูตผีปีศาจ อาตมาก็จะขอบวชเพื่อทำความดีต่อไปแล้วก็เผยแพร่ศาสนาให้กับทุกคน และเมื่อถึงเวลาอาตมาจะขอออกบวชเป็นพระตลอดชีวิต
ต่อมาสามเณรสานุก็ได้รับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี เณรสานุยังคงกล่าวธรรมเทศนาให้แก่ชาวบ้านและเหล่าภูตผีทุกคนฟังเช่นเดิม อีกทั้งยังออกเผยแพร่ศาสนาไปทั่วจนมีผู้คนมากมายเลื่อมใสศรัทธาและอยากที่จะออกบวชเช่นเดียวกันกับพระสานุทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ครั้งหนึ่งที่พระสานุได้ออกเดินทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งพระสานุได้บังเอิญไปเจอกับโจรป่านายหนึ่งแต่ทว่าด้วยความที่โจรนั้นก็ยังเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทำให้โจรมากราบไหว้พระสานุ พระสานุจึงได้แสดงธรรมเทศนาให้แก่โจรป่าคนนั้นฟังจนเขายอมกลับตัวกลับใจเป็นคนดีและขอกลับหมู่บ้านไปออกบวชเพื่อไถ่บาปที่ตนทำมานาน พระสานุได้บวชเป็นพระตลอดชีวิตดังที่ให้สัจจะไว้แก่ชาวบ้านเขาอยู่เผยแพร่ศาสนาและแสดงธรรมแก่คนจนสิ้นอายุขัยไปในวัยหนึ่งร้อยหนึ่งปี พระสานุถูกแต่งตั้งให้เป็นพระที่ผู้คนเลื่อมใสเมื่อยาวนานที่สุดของหมู่บ้านเลยก็ว่าได้